ฉันต่อเรือด้วยหัวใจ ตรี
เส้นปราชญ์ชาวบ้าน แต่เราจะแบ่งเป็นสี่เส้นครับเส้นหนึ่งเนี่ยเขาจะทำเรื่องสิ่งก่อสร้างใหม่ๆแล้วแต่เอออย่างเช่น
คือเอาแค่ในโซนหัวหินนี่ใช่ไหมเอาแค่ในโซนตลาด
ใช่เอาแค่ตรงนี้ไม่ไม่ต้องเออตลาดแล้วก็ไปทางด้านนู้นเนี่ยอย่างเช่นพวกเขาจะไปสตาร์บัคร้านพิซซ่าร้านอะไรที่เป็นร้านใหม่ๆหรือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยส่วนอีกที่หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปร้านรวงที่มันเป็นร้านเก่าๆที่สาขาแรกของหัวหิน
เซเว่นสาขาแรกคือตรง ใช่
เซเว่นสาขาแรกของหัวหินนะ
แล้วตรงนี้คือท่าจอดรถเป็นขนส่งเก่า
ขนส่งเก่าคือตรงนี้
นี่คือตลาด
เพราะฉะนั้นคนที่ทำกลุ่มโบราณเนี่ยขนส่งเก่าคือตรงนี้
และนี่ก็คือเส้นโต้รุ่งทั้งเส้น
แล้วก็เส้นที่เป็นสถานีรถไฟพวกพีจะไปด้านหลังใช่ไหม
สถานีรถ
ย้อนกลับไปทางนู้น
ราชการไปทางไหนอะคะ เมื่อกี้ตรงสี่แยกเมื่อกี้พี่ชี้ให้ใครดูว่าเทศบาลอะ
ผมครับ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าเขาไปเส้นนู้นกันมีกลุ่ม
เส้นนู้นเส้นนู้นคือเส้นที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี้คือจะจะเห็นสถานีรถไฟ แล้วก็จะเห็นเทศบาลแล้วก็พอข้ามถนนไปพอข้ามถนนไปทางโน้น
ให้เด็กฟังลูก
จะไปโรงแรมเก่าชื่อโรงแรมรถไฟซึ่งเป็นของ
โรงแรมรถไฟแคสสุดเลย
รถรถ
โรงแรมรถไฟ
แล้วก็จะเป็นทางลงหาด
แดดร้อนๆในอากาศมันจะไม่ร้อนหัวใจจะทำยังไงกันในตอนนี้มันเกินจะทนรับไหวอยากจะบอกกับเธอว่ามันยังช้ำหัวใจตั้งแต่วันนั้นที่เธอมาทิ้งทิ้งกันไปก็คงใจไม่อยากคิดก็บอกตัวเองว่าอย่าคิดอดีตที่ไม่ได้สักนิดก็อยากจะลบมันไปแต่หลับตาเพียงเท่านั้นในใจก็มีเธอกับฉันและสิ่งต่างๆในวันนั้นทุกอย่างก็ฝันไปไกล
ยิ่งแดดร้อนๆเรื่องราวเก่าๆยังร้อนไม่จางหายไป
แต่ไม่มีไม่มีเธอ
อากาศร้อนตอนบ่ายๆกับวันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยยิ่งทำให้ร้อนข้างในหัวใจทำไมมันร้อนห้ามไม่อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรได้แต่ห้ามใจ และไม่รู้ทำไมมันยิ่งร้อนยิ่งคิดยิ่งร้อนข้างในหัวใจ
ใจร้อนร้อนในตอนบ่ายยิ่งคิดยิ่งร้อนหัวใจกับเธอคนนั้นในวันดีๆที่เราได้เคยชิดใกล้แต่วันนี้มันกลับกันไม่มีวันย้อนมาได้ทำไมเธอลืมทำไมเธอทิ้งกันง่ายได้เธอก็ไม่เคยที่จะรักเธอเลยไม่รู้ว่าเจ็บนักเวลาทุกคนที่เรารักอยู่ๆก็เลิกกันไปฉันคงไม่เคยมีความหมายเธอจึงบอกลาและก็หายทุกอย่างที่ทำหมดความหมายทิ้งฉันให้ร้อนเป็นไฟ
ยิ่งแดดร้อนๆเรื่องราวเก่าๆยังร้อนไม่จางหายไป
แต่ไม่มีไม่มีเธอ
อากาศร้อนตอนบ่ายๆวันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยยังทำให้ร้อนข้างในหัวใจทำไมมันร้อนห้ามไม่อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรได้แต่ห้ามใจ และไม่รู้ทำไมมันยิ่งร้อน ยิ่งคิดยิ่ง